โอเค ค่ะกับการมาร่วมงานวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสองคน
งานชื่อ
โอ้ Siam Smiley Celebration Infinite Happiness
Smiley ครับผมเป็นงานเฉลิมฉลองครับผมของพารากอนนะครับ
ค่ะ ได้มาเห็นแล้วเมื่อกี้ครั้งแรกเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศงาน
อุ้ยสวยเนาะ
ผมว่ามันก็ตามธีมเนาะ Smiley อะไรเงี้ยความสุข Happiness อะไรเงี้ยแล้วผมว่า ดีใจที่เราได้มาเห็นวันนี้แล้วก็ดีใจที่มันจะอยู่ไปตลอดทั้งเดือนนี้เลยด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม สัญลักษณ์แบบเนี้ยเวลาเราได้เห็นแล้วมันความรู้สึกยังไงอ่ะ
มันก็ทำให้เรายิ้มเนาะเวลาแบบเราเห็นใครยิ้มแล้วก็มีความสุขไงครับผม
ยิ้มยิ้ม ครับ
มุมถ่ายรูปเยอะมาก เมื่อกี้ได้ลองไปถ่ายแล้วเป็นยัง
เยอะมาก
ใช่ครับ
ไงบ้าง
ก็ที่จริงพี่ว่ามันมีมุมเก๋ๆหลายๆอันเยอะมากเลยคือทางพารากอนเนี่ยเขาก็แบบจัด collab กับทาง Smiley ครับผมแล้วก็เป็นงานนี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้มาถ่ายรูปมาเหมือนมาแจกความสุขให้ทุกคนครับ
ค่ะ เขาบอกว่าแต่ละมุมเนี่ยคือไม่ต้องตั้งกล้องอะไรเยอะเลยคือแชะมุมไหนก็สวยจริงไหมคะ
สวยครับ
อุโมงค์นี้พี่ชอบมากเป็นแบบยิ้มยิ้มข้างในทั้งหมดครับสวยหมดเลยครับ
อ่า
อ่ะพี่กินนะคะมุมไหนเมื่อกี้ได้ลองแล้ว
ก็นี่เลยตรงดอกไม้หรือว่าลูกโป่งอะไรที่มันแยงไปแยงมาอะไรเงี้ยฝั่งนั้นก็จะมีเหมือนเป็นเหมือนกับว่าเป็นโดมอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันยิงไปเนี่ย แยงไปทางไหนมันก็แบบดู happy ไปหมด
อืมทุกครั้งเวลาเรามาพารากอนอย่างเงี้ยค่ะเราจะคาดหวังอะไรกับที่นี่บ้างอะค่ะ
โอ้ที่จริงพี่ว่าที่นี่มาแล้วก็ครบทุกรสชาตินะครับผมหมายความว่าไม่ว่าจะ
เค็มเค็มอะไรเค็ม
เค็มเค็มเค็มแล้วก็จะไปแบบว่าไปกินร้านอาหารญี่ปุ่น
อ่า
หวาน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 
หวานๆแล้วมีขนมหวานให้กิน
ขมขม
ขมๆได้กินกาแฟ
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวๆต้องแบบอาหารอีสาน
อ่
อ่า
แต่ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยมีครบที่พารากอนนะครับ
อ่า
ซึ่งในงานนี้จริงๆแล้วไม่ใช่แค่สิ่งที่เห็นที่ถ่ายรูปเท่านั้นแต่ว่ายังมีโชว์ต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้เลยครับก็จะเป็นโชว์นานาชาติด้วยนะครับผม
ครับ
อืม
แบบว่าหมุนผลัดเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
วันนี้ทั้งสองคนก็ได้มาโชว์ด้วยเป็นยังไงบ้างความ
ใช่ครับ
เตรียมโชว์อะไรเลยมา
พิเศษ
เป็นโชว์เปิดดีใจดีใจครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันแรกเนาะของทางสยามสไมลี่นะที่เหมือนกับว่าจริงๆแล้วนอกจากเราก็ยังมีโชว์อื่นๆอีกจากโชว์ต่างชาติด้วย
ไงคะ
ที่จริงวันนี้มีของเนเธอร์แลนด์ด้วยเท่าที่ได้ยินมาครั่บผม
อะไรเงี้ย ใช ใช่ก็ดีใจดีใจที่ได้มาเพราะว่าผม
คือตลอด
เราเป็นคนชอบ mood หรือว่า vibe ความสุขหรือว่าความสนุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะพอได้เห็นแบบ โหการแบบ celebrate หรือว่าแบบหน้ายิ้มอะไรเงี้ยหรือว่าสีสันสดใสเราก็ happy ครับ
หน้าบึ้ง หน้ายิ้ม
อ่า
มาพารากอน
อ่า
อะไรเนี่ย นี่ผม keep look เทพตั้งนานทำผมเสีย
ยังไง
look หมดเลย
อ่าอ่ะโอเคอ่ะเชิญชวนแล้วกันค่ะ
ครับ
ครับผมยังไงฝากงานนี้ด้วยนะครับผม Siam Smiley Celebration นะครับ Infinite Happiness นะครับผมอยากให้ทุกคนมาถ่ายรูปมาเดินดูกันนะครับผมที่ลานพาร์คพารากอนนะครับยังไงก็ฝากงานนี้กับทุกคนด้วยครับ
ครับแล้วก็ยังมีโชว์นะครับผมสลับเปลี่ยนหมุนเวียนมาจากทั่วโลกตลอดทั้งเดือนเลยนะครับใครที่ว่างช่วงไหนก็อย่าลืมแวะมาดูกันด้วยครับ
ครับ
โอกาสนี้ขออวยพรให้กับลูกค้าพารากอนแล้วกันค่ะอวยพรปีใหม่ค่ะ
ก็ปีใหม่นะครับผมก็ใครที่คิดไม่ออกว่าจะไปไหนอาจจะไม่ได้มี plan ไปเที่ยวอะไรยะก็มาลองเดินที่พารากอนดูได้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เดินทางใช้เวลากับครอบครัวก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยรักษาสุขภาพกันด้วยครับ
กินนะคะ
ครับผมก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนนะครับแล้วก็รวมถึงทุกๆคนที่พารากอนและทุกๆที่เลยนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ ขอให้มีความสุขมากๆเหมือนกับงานสยามสไมลี่นะครับผมแล้วก็ขอให้ใครที่มาก็ได้ความสุขกลับบ้านไปแล้วก็ขอให้ทุกคนสมหวังในทุกเรื่องที่อยากได้ครับ
ครับ
อ่าโอเคค่ะอ่ะถามเรื่องเพลงแล้วกันค่ะกินเพลงใหม่
อ่ะเข้าเรื่อง
ครับ
เป็นไงบ้างปล่อยมาแล้ว
ก็ จริงๆเป็นเพลงที่ปล่อยเข้ากับธีมช่วงสิ้นปีอย่างนี้พอดีเลยเป็นธีมFestive Happiness เหมือนกันเข้ากับงานนี้มากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าเดือนธันวาเป็นเดือนที่จริงๆแล้วเราทุกคนก็
อ่า ค่ะ อืม
เหมือนเฝ้ารอการหมดปีแล้วก็เข้าสู่ปีใหม่เนาะมีทั้งคริสต์มาสมีทั้งอะไรอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากทำเพลง happy happy อะไรเงี้ยปล่อยออกมาในช่วงสิ้นปี
เป็นซานต้าบิลกินส่งความสุขด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็จะมีเขาเรียกว่าดึงบาง
ธีม
element ของซานตาคลอสหรือว่าคริสต์มาสอะไรเงี้ยมามีเรื่องของการ ไปแจกของขวัญอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเราจริงๆแล้วเรารู้สึกว่า ซานต้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ให้ของขวัญนะจริงๆแล้วมันคือการดูแลอะไรเงี้ยมันคือทุกๆอย่างอะไรเงี้ยหมายว่าในอย่างเพลงที่ทำไปมันก็จะมีแบบการดูแล take care มีแบบเปลี่ยนหลอดไฟให้อาหารน้องหมาอะไรอย่างงี้ด้วย
คอนเซปต์เหล่านี้มันคิดมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยใช่ไหมคะว่าจะเป็นรูปแบบนี้หรือว่ามันค่อยๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆหรือว่ายังไงคะ
ก็จริงๆวางไว้ตั้งแต่แรกครับว่าเพลงปิดปีจะเป็นเพลงนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เข้ากับ occasion ของคริสต์มาสกับปีใหม่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นจังหวะที่แบบเหมาะเจาะกันครับ
มันมีความยากง่ายยังไงบ้างอะกิน กับซิงเกิลนี้ ความยากง่ายของซิงเกิลนี้
ครับความยากง่ายใช่ไหมครับ
เออ
ความ
ความง่ายก่อนความง่าย
ความง่ายเหรอ ความง่ายเหรอจริงๆมันก็ ไม่มีอะไรง่ายนะฮะจริงๆแล้วผมว่าความยากเลยอ่ะผมยากจริงๆแล้วผมว่าด้วย
ไม่มีนะยากหมด
เพลงที่ เป็นเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เหมือนกับ instrument อะไรเงี้ยมันแน่นมากเลยมันทั้งเครื่องสายเครื่องเป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จริงๆแล้วมันก็ต้องร้องสู้ไม่ให้เครื่องดนตรีมันกลบอะไรเงี้ยรวมถึงจริงๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
range เสียงของเพลงนี้มันก็ค่อนข้าง กว้างมากๆอะไรเงี้ยมีทั้งสูงมีทั้งต่ำอะไรเงี้ยแล้วก็เพลง festive อะไรเงี้ยจริงๆแล้วอย่างที่ผมเคยพูดไปว่าผมอาจจะไม่ค่อยถนัดร้องเพลงเร็วๆมีจังหวะเท่าไหร่เลยมันก็ต้องจูนนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่าพีได้ฟังพีแล้วเป็นไงบ้างลูก
Mr. Everything นะครับ
อ่า
ก็ได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่า มีท่าเต้นด้วย
เต้นได้ยัง
ยังไงเต้นยังไง
ยังไงคะ
อ่า
เดี๋ยวหาว่าไม่ฝึก
<laughs> อันนี้ก็ฝึกมานานแล้ว
ฝึกมาแล้วฝึกมาแล้ว
ไม่ไหนทำอีกที
ฮะ
เอวนี่ไม่มีนะตอนนั้นอ่ะ
ก็ต้องแบบว่าปรับให้เหมาะกับเรา
เป็นไงบ้างเพลงนี้เป็นอย่างนี้
น่ารักครับผมก็เป็นเพลงแบบก็เหมือนที่บิวกินเขาบอกไปเลยก็คือเหมาะกับช่วงนี้ด้วย festive ด้วยมีความแบบว่าพี่ว่าปลายปีอ่ะเรามาฟังเพลงอะไรเงี้ยก็ดีเพราะว่าเหมือนมันคือช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยช่วงเวลาที่ทุกคนได้อยู่กับคนที่เรารักอยู่กับครอบครัวด้วยครับ
อืมมันกลายเป็นว่าตอนนี้คนคาดหวังแล้วว่าถ้าเกิดกินปล่อยเพลงอะไรมาพี่จะว่ายังไงนะถ้าเกิดพี่ปล่อยเพลงมากินจะว่ายังไงนะอย่างนี้ไปงาน
ครับ
ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง
อ่า
ไม่ก็ที่จริงก็เพลงของแต่ละคนมันก็จะเป็นแนวของแต่ละแนวทางของแต่ละคนเนี่ยแหละครับผมซึ่งก็อันนี้ก็อยู่ใน
อืม
plan เขาอยู่แล้วของพีก็เดี๋ยวจะมีปล่อยออกมาเรื่อยๆครับ
ค่ะซึ่งกินเองเพลงนี้ออกมาก็คือกระแสดีตั้งแต่แรกๆเลยเหมือนวันแรกก็คือกระแสดีมาก
โอ้ขอบคุณมากครับก็ดีใจแหละเพราะว่าจริงๆแล้วทุกๆเพลงทุกๆผลงานอะไรเงี้ยทั้งผมแล้วก็พีพีอะไรเงี้ยเราก็ตั้งใจรวมถึงทีมงานทุกๆคนที่คิดอะไรเงี้ยเราก็ตั้งใจเต็มที่อะไรเงี้ยพอ คนชอบหรือว่าเรามี feedback ที่ดีเราก็ดีใจแล้วเราก็ มีกำลังใจทำงานต่ออะไรเงี้ยหมายความว่าพอช่วงสิ้นปีปล่อยเพลง เพลง happy นะพอปล่อยแล้วคน enjoy แล้วก็ happy นะไม่เศร้าไม่เศร้าเพลงแบบเพลง happy
ไม่เศร้า ฝากเพลงไหมฝากเพลงแล้วกัน
เอาฝากเพลงหน่อย
ฝากเพลงนะครับก็ผมเพิ่งปล่อยเพลงใหม่นะครับผมไปเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับชื่อเพลงว่า Mr. Everything นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็สามารถดู MV ได้แล้วนะครับทาง YouTube Channel Billkin Entertainment นะครับแล้วก็สามารถฟังได้ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยครับ
ครับ
อยากให้พี่ลองการันตีความ Mr. Everything ของบิวกิ้นหน่อยว่าเป็นยังไง
อะไรนะครับ
การันตีความเป็น Mr. Everything
การันตีความเป็น Mr. Everything
ซานตาคลอส
เมื่อกี้พี่มีความสุขแล้ว เพราะว่าเขาเพิ่งซื้อของให้แล้ว
เอาอีกแล้ว
ก่อนหน้านี้เขาไม่ซื้อเมื่อกี้นี้เขาซื้อให้แล้ว
เป็นอะไรบอกได้ไหมคะเป็นอะไรบอกได้ไหม
อะไรนะครับ เล็กๆน้อยๆนี่แหละครับผมเราก็บ่นๆว่าเราอยากได้เขาก็ให้อะไรอย่างเงี้ย
เล็กๆน้อยๆครับ เพราะว่าผมไม่เขาอะรวยมากไงผมอะ หาเช้ากินค่ำ ผมก็ต้องเก็บหอมรอมริบค่อยๆสะสมอะไรอย่างนี้
อันนี้เรื่องในโอกาสอะไรคะ
อะไรนะครับ
เรื่องในโอกาส
ก็ที่จริงก็
ทุกวันคือวันพิเศษครับ
ดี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  ดีพี่ชอบมาก ได้ได้ได้พี่พูดแล้วนะ
แล้วอย่างพีเป็นไงน้องฟอยเป็นไงบ้างคะเพล
อะไรนะครับ
งน้องฟอยของเราเป็นไงบ้าง
10 ล้านอุ้ยที่จริงดีใจมากๆครับผมไม่ เราตัวเราเองเราก็ไม่ได้ expect ว่ามันจะเดินทางมาถึงตรงนี้เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนเป็นเพลงแรกด้วยสำหรับบริษัทเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่แบบแฟนคลับให้การตอบรับดีมากขนาดนี้ แล้วก็ดีใจที่เหมือนทุกคนเอาเพลงนี้ไปเล่นเป็น challenge กันด้วยครับผมขอบคุณมากๆครับ
จะมีของขวัญพิเศษอะไรไหมคะครบ10 ล้านแล้ว
ครบ 10 ล้านแล้วเหรอครับที่จริงจะมีโปรเจกต์ที่ develop ต่อจากเพลง Fireboy นี้ด้วยครับผมยังไงรอติดตามกันด้วย หินหิน
โอ
มีข้างๆอ้ยู่แถวนี้ไหมคะ
อะไรนะครับ
มีคนข้างๆร่วมงานอยู่แถวนี้ไหม
มีคนข้างๆร่วมงานไหม ตอนนี้เราก็ร่วมงานกันอยู่
อยู่เลยอ่ะอีกงานหนึ่ง Big Mountain ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเตรียมตัว
Big Mountain ใช่ไหมครับผม ก็วันนี้ที่พารากอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปเจอกันที่ Big Mountain ครับ ก็จะเป็นโชว์พิเศษที่จะมีเพลงใหม่ๆ ที่เรายังไม่เคยร้องเหมือนกัน คิดว่าน่าจะสนุกเพราะว่าตอนเราซ้อมกันก็สนุกมากเลยเนาะหมายความมันเป็นแบบอีก
สนุกครับ
mood and tone หนึ่งเลยที่แบบบิวกิ้นพีพีก็ยังไม่เคยทำด้วย อยากให้ทุกคนเราไปติดตามกันที่ Big Mountain ครับผมพรุ่งนี้ครับ
อันนี้คือ stage ที่แบบขึ้นด้วยกันด้วย
stage คู่รอบแรกเลยครับ
ใช่ครับ
เป็นรอบแรกของพีที่ Big Mountain ด้วยครับ
แล้วกินนะคะมีความพิเศษอะไรไหม
ก็เป็นโชว์เดียวกันครับจริงๆแล้วเป็นโชว์เป็นโชว์บิวกิ้นพีพีอะไรเงี้ยก็จะเป็น มีทั้ง part เดี่ยวของพีพี part เดี่ยวของผมแล้วก็จะมี part ที่มา collab กันอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วอย่างที่พีบอกก็จะมีเพลงที่ เราเป็นเพลงร้องด้วยกันอยู่แล้วรวมถึงก็จะมีเพลงที่เราไม่เคยร้องที่ไหนด้วยมาทำโชว์ร่วมกันเลยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะพรุ่งนี้แล้วจริงๆแล้วเร็วมากเลยมีใครนั่งรถไปเขาใหญ่พรุ่งนี้ไหมครับ
พรุ่งนี้ไปกันไหมฮะ
ไม่เนี่ยถามแล้วมีใครไปดูเลยใช่ไหมล่ะ
เซอร์ไพรส์ ไปเซอร์ไพรส์ที่โน่น
แหมพี่
โอเคไหมโอเคนะคะ
ขออนุญาตถามเพิ่มเติมนะคะ อยากจะ ถามพีพีว่าเรื่องที่ฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดตอนนี้อัปเดตคดีหน่อยว่าถึงขั้นไหนแล้วอะค่ะ
เรื่องที่ฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดตอนนี้อัปเดตคดีถึงขั้นไหนแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ก็หลังจากที่วันนั้นไปใช่ไหมครับผมก็
ใช่ค่ะ
มีคนคอยอัปเดตมาเรื่อยๆหมายความว่าคอยให้ detail ให้ข้อมูลเราเพิ่มอะไรเงี้ยครับผมตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่อยู่ในขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ยแหละครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็รออัปเดตอีกทีทาง PP Krit Entertainment ก็ได้ครับผมเพราะว่าเหมือนขั้นตอนแต่ละอย่างอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงครับผมแล้วก็เหมือนเราจะต้องทำอะไรอีกหลายๆอย่างเลยครับ
เรามีเจอหน้าเกรียนคีย์บอร์ดนั้นบ้างไหมอะคะ
ยังไม่ได้เจอเลยครับผมยังไม่ได้แบบมีโอกาสเจอที่จริงช่วงนี้ยุ่งด้วยหลังจากวันนั้นมาก็ยุ่งแล้วพี่ก็ไม่สบายด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็เลยไม่ได้แบบไม่ได้ลงไปใส่ใจอะไรเรื่องนี้เยอะมากครับแต่ว่าจริงๆทางทีมก็คอยอัปเดตเรื่อยๆแล้วก็คอยตามเรื่องนี้อยู่ตลอดด้วยครับ
เจอตัวแล้วยัง เขามีเห็นข่าวออกไปแล้วเขามีติดต่อเข้ามาขอโทษเราอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ติดต่อเข้ามาขอโทษยังไม่มีนะครับผมตั้งแต่ข่าวออกไปยังไม่มีติดต่อมาขอโทษแต่ว่าก็เท่าที่ทีมงานบอกมาอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้หยุด ทำในสิ่งนั้นเลยอะไรเงี้ยครับผม
โอเคโอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะถ่ายรูป
อ่ะ